การดำรงและสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ศิลปะการละเล่นอีกอย่างหนึ่งของชาวปักษ์ใต้ซึ่งมีมาแต่โบราณและเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายก็คือมโนราห์ หรือที่ชาวปักษ์ใต้นิยมพูดตัดคำให้สั้นลงว่า โนรา มโนราหรือโนราเป็นการเล่นที่นิยมกันมากทั่วภาคใต้ ไม่ว่างานเทศกาลนักขัตฤกษ์หรืองานมงคลต่างๆ ก็มักจะมีมโนรามาแสดงด้วยเสมอ มโนราเป็นการแสดงทำนองเดียวกับละครชาตรีที่เล่นกันแพร่หลายในภาคกลาง ที่กล่าวว่าเหมือนกันก็คือมีการร่ายรำมีบทร้อง บทเจรจา และการแสดงที่เป็นเรื่องราวก็มี มโนราเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ที่นิยมเล่นสืบทอดกันมายาวนานไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ปี หรือพุทธศตวรรษที่ สิบห้า เป็นการละเล่นที่มีทั้งการร้อง การรำ และมีท่ารำที่อ่อนช้อยสวยงาม เป็นการร่ายรำและขับร้องที่งดงาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีดนตรีเป็นลูกเล่นรับส่งตลอดการแสดง ผู้รำโนราสวมเครื่องแต่งกายที่ทำด้วยลูกปัดหลากสี มีสวมปีกหางคล้ายนก สวมเสื้อทรงสูง ต่อเล็บยาวทำด้วยโลหะ บทร้องกลอนสดมักใช้ปฏิญาณไหวพริบสรรหาคำมาให้สัมผัสกันได้อย่างฉับไว มีความหมายทั้งบทร้อง ท่ารำ และเครื่องแต่งกาย การแสดงโนราเป็นที่นิยมและถือปฏิบัติแพร่หลายในชุมชนรอบๆทะเลสาบสงขลา องค์ประกอบในการร่ายรำและการแสดงโนรา หนึ่ง โรงหรือเวทีแสดง โรงโนราในสมัยก่อนไม่มีการยกพื้น โดยทั่วไปจะปลูกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีขนาดระหว่าง แปดถึงเก้า อก เปิดโล่งทั้งสี่ด้านมีเสากลางอยู่ต้นหนึ่งเรียกว่าเสามหาชัย เชื่อกันว่าเป็นที่ประทับของพระวิสุกรมเวลาอัสดงโนรา หลังคาเป็นรูปหน้าจั่วมุงจาก มีพนักทำด้วยไม้ไผ่สำหรับให้โนรานั่งรำหรือแสดง ต่อมาภายหลังโรงโนรามีการยกพื้นปลูกโรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หลังคาแบบเพิงหมาแหงน ภายในจะมีฉากมีม่านกั้น สอง ผู้แสดงและลูกคู่ ผู้แสดงโนราแต่เดิมมีเพียง สาม คน ปัจจุบันมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน เนื่องจากนิยมแสดงจากนิยายสมัยใหม่ ต้องใช้ตัวประกอบมาก ในจำนวนนี้จะมีนายโรงหรือโนราใหญ่คนหนึ่ง หมอประจำคณะหนึ่งคน ลูกคู่ประมาณ ห้าถึงหก คน นอกนั้นเป็นตัวผู้แสดง คนรำหรือนางรำ ประจำคณะที่ขาดไม่ได้คือตัวตลกทั้งชายและหญิง ผู้มีบทบาทในการสร้างอารมณ์ขันและความพอใจให้แก่ผู้ชม สาม เครื่องแต่งกาย จากตำนานโนราถือว่าเป็นเครื่องทรงที่ขุนศรีศรัทธาได้รับพระราชทานจากพระยาสายฟ้าพาด จึงน่าจะเป็นเครื่องทรงของกษัตริย์ และมีลักษณะคล้ายกับกินนรหรือกินรี เครื่องแต่งกายประกอบด้วยเสื้อหน้าพราน ผ้าห้อยหน้า ผ้าห้อยข้าง ผ้านุ่งหางหงส์ กำไลมือหรือกำไลปลายแขน และเล็บมือซึ่งทำด้วยเงินหรือโลหะ สี่ เครื่องดนตรี เครื่องดนตรีโนรารุ่นเก่ามีอยู่ห้าชิ้น คือ กลอง ซึ่งตำนานโนราเรียก กลองสุวรรณเภรีโลก มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบถึงสิบสอง นิ้ว สูงประมาณ สิบแปด นิ้ว ทับคู่หนึ่ง ตามตำนานโนราเรียก น้ำตาตก กับนกเขาขัน ทับที่เสียงทุ้มเรียกว่า ลูกเทิง เสียงแหลมเรียกว่า ลูกฉับ โหม่งหนึ่งคู่ มีเสียงทุ้มกับเสียงแหลม ฉิ่งหนึ่งคู่ กรับหนึ่งอัน ปี่หนึ่งเลา เป็นพวกปี่ไฉน ยาวประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นิ้ว
วิธีการอนุรักษ์และการเผยแพร่ หนึ่ง การค้นคว้าวิจัย ควรศึกษาและเก็บรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับการรำมโนราห์อย่างเป็นระบบ เช่น การจัดทำเป็นคู่มือท่ารำ เครื่องแต่งกาย เครื่องดนตรี องค์ประกอบหลักของการแสดงมโนราห์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลและหลักฐานในการศึกษาและพัฒนาภูมิปัญญาต่อไป โดยบูรณาการทำงานร่วมกันกับปราชญ์ชาวบ้าน ครูโนราในท้องถิ่น สอง การอนุรักษ์ ควรมุ่งส่งเสริมโดยการปลูกจิตสำนึกคนในท้องถิ่น โดยเฉพาะเยาวชน ให้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภูมิปัญญาการแสดงมโนราห์ ส่งเสริม สนับสนุน และสืบทอดการนำภูมิปัญญาการแสดงมโนราห์ซึ่งมีมายาวนาน เช่น ท่ารำทั้ง สิบสอง ท่า จัดการประกวดการแสดงรำมโนราห์ของนักเรียน การประกวดลีลาการขับร้องบทกลอนมโนราห์ สาม การฟื้นฟู โดยการสำรวจนายโรงหรือโนราใหญ่ในท้องถิ่นที่กำลังจะสูญหายหรือไม่มีการถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้มาเพื่อส่งเสริมหรือฝึกอบรมให้มีการสอนท่ารำและบทร้องมโนราห์ขึ้นมาใหม่หรือนำมาบันทึกไว้ในรูปแบบต่างๆ เช่น จัดทำเป็นคู่มือท่ารำ เครื่องแต่งกาย เครื่องดนตรี องค์ประกอบหลักของการแสดงมโนราห์ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไป สี่ การพัฒนา ควรริเริ่มสร้างสรรค์ภูมิปัญญาการรำมโนราห์ให้เหมาะสมกับยุคสมัยและเกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต โดยใช้ภูมิปัญญาเป็นพื้นฐาน และส่งเสริมให้การนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สื่อโซเชียลมีเดียมาช่วยเพื่อต่อยอดในการผลิตการตลาดและการบริหาร ตลอดจนการป้องกันและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ห้า การถ่ายทอด การถ่ายทอดความรู้ศิลปะการแสดงการรำมโนราห์ เป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยการเริ่มต้นจากการถ่ายทอดแก่บุคคลในครอบครัว และการถ่ายทอดสู่เยาวชนและประชาชน ตลอดจนผู้สนใจผ่านสื่อต่างๆ เช่น ยูทูบ เฟซบุ๊ก หรือบอกเล่าปากต่อปาก หก การส่งเสริมกิจกรรมและการเผยแพร่แลกเปลี่ยน โดยส่งเสริมให้เกิดการเผยแพร่ภูมิปัญญาด้านการรำมโนราห์ และการแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาการทำศิลปะการแสดงการรำมโนราห์ เช่น การศึกษาดูงาน การเยี่ยมชม คณะมโนราห์ภายในจังหวัดและต่างจังหวัด เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์และแนวคิดจากภายนอกเพื่อนำมาปรับใช้เพื่อความยั่งยืนต่อไป เจ็ด การยกย่องและเสริมสร้างปราชญ์ท้องถิ่น ด้านการรำมโนราห์ โดยการสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของชาวบ้านผู้ดำเนินงานให้มีโอกาสแสดงศักยภาพด้านภูมิปัญญา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มที่ มีการยกย่องประกาศเกียรติคุณในลักษณะต่างๆ เพื่อให้ปราชญ์ท้องถิ่นเกิดความภาคภูมิใจและกำลังใจในการดำเนินการด้านภูมิปัญญา รวมทั้งสร้างสรรค์ผลงานด้วยความเต็มใจ